ไปไหนครับ
ไปไหนครับ ไป ไปกดติดตามก่อน
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกดไม่ทัน
<laughs>
<laughs> อีกแล้ว อีกแล้วครับท่าน
นิสัยกันมากๆเลยนะครับทุกท่าน
<laughs>
แย่มากๆนะครับท่าน
<chuckles> พี่อันนี้ยังดีนะ เรายังต้องกดนะ เอาโมบายนี่เลือกไม่ได้นะ
auto อะมันกดไอ้เลยอะ
ทำไมอ่ะ
mobile อะ
ผมโดนตลอดเลย <chuckles>
พอเข้ามาปุ๊บมันกด auto ให้เลยอะ mobile
อ้าวจริงเหรอ
เออ
ใช่พี่
แล้วผมนี่โดนตลอดเลย ไปเรือไหมอ่ะ
ก็ได้อยู่ ถ้าไม่ซีเรียสก็โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปทางที่สงบดีกว่า
โอเค
อยู่ที่คนนำโดดอะ
จัดไป <laughs>
ย้ายจุดมาใคร
<laughs> เอาจริงไง
เอากัดกาก็ได้อะ
ตีไง
กัดกาก็ได้อะ
โดดแล้ว โดดแล้ว
เฮ้ยขึ้นเหนือว่ะขึ้นเหนือว่ะเหนือจดใต้
ขึ้นเหนือวงลงใต้ <chuckles>
นี่
อ้าวไอสัตว์
วงมาอยู่นี่ military base เนี่ยวงมาอยู่ที่นี่เลย
เอองั้นก็ตายเลยดีกว่าออกกดเกมออกเกมออกมาเล่นใหม่เลยไอ้สัตว์
<laughs>
ขึ้นเหนือปุ๊บวงลงใต้
นี่นี่ผมลุ้นวงอยู่ผมลุ้นวงอยู่
อ้าว ไอไอไอเบอร์หนึ่ง เอ เอฟ เค เหรอ
เบอร์หนึ่งไปละ
ไม่น่าไม่น่ารอด
รอบๆก่อนเลย
ไปกับสายการบินนั่นแหละ
โอ้ย มีคนมาแถวๆนี้ด้วยเหี้ยเร็วเลยเร็วเลย
ลงตรงไหนอะคนแถวไหนอะอยู่ตรงไหนอะ
ยังยังคนอยู่คนอยู่ถัดออกไปหน่อย
นู่น
อ๋อลอยอยู่ไกลๆนู่น
นู่น หลังหนึ่งสองหลังตรงนู้นนู่น
อืม เราต้องยึดพื้นที่ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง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 ขึ้นรถไปทันทีเลยถ้ายิงกัน
โอ้โห
ไปแล้ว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 ขึ้นรถไปแล้ว ชนด้วยอะ ปั๊บกดแผนที่ดูวงโอเค
เฮ้ยวง
เป็นยังไงวง
น่ารักอยู่
โอเคโอเค
วงน่ารักอยู่พอได้คบกันหน่อยวงอย่างนี้ เครื่องค้นหาบลูชิปอุปกรณ์ ผมเอา
ยิงกระเป๋า
ผมเอาอุปกรณ์รักษาพยาบาลนะรอบนี้ ผมจะเป็นอ่าพันเสนารักษ์
ไม่เด็ก
อ่าเพื่อ เพื่อการซ่อมตัวเองเร็วที่สุด
เดี๋ยวจะเรียกนี้เลยแบด
เดี๋ยวว่าจะเรียกเหมือนนักคอม ไอ้หมอ
เว็บยิงใช่ไหม
ใช่
ยิงเรียกอ่ะ
ยิงแม่งเลย
<laughs>
มันไม่มาหรอกถ้าเรายิงอ่ะ <coughs> ยกเว้นว่ามันหาญกล้า
นึกว่าถ้าเป็นคนยิงแล้วมันจะมา
ถ้ามันคิดว่าชีวิตมันไร้ค่ามันก็จะมาหาเรา
ถ้าเปลี่ยนจากพี่เป็นผมยิงมันน่าจะมา
โอ้โห
เขาเรียกว่าแรงดึงดูด
ดูดตีน
<laughs> เฮ้ย อัก เย่ หยิบอักปุ๊บแต่งเต็มปั๊บเพราะของแต่งรอปืนอยู่นานละ
ประเด็นคือกระเป๋าไม่มี กระเป๋ามีกระเป๋าหนึ่ง
เอ่อ
ได้เป่าซองแล้ว
ตรงนี้มีเป่าสองนะ เฮ้ย สิ่งตีนอ๋อ พวกเดียวกัน แหม ปฏิกิริยาผมโคตรไวเลยกับพวกเดียวกันนี่นะ ศัตรูวิ่งมาไม่ได้ยิน <laughs> พวกพวกเดียวกัน
อ่า
<laughs> วิ่งมาได้ยินชัด เวฟ
<laughs> นะ
ปืนพลุ
ยิงเลย
มาเอา ยิง จะเอารถกุ้มเกราะ
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
จะเอารถแมงสาบ
เออเอารถแมงสาบนะเอารถแมงสาบนะ
เออ เอาเหรอ
ยิงเลยถ้าถ้าถ้าจะเอารถแมงสาบอ่ะ
เออ จะเอาปะล่ะ
หรือว่าเอาไง แล้วแต่
มัน เคยเห็นสูตรพวกเล่นรถแมงสาบอ่ะ มันเอาไว้ไล่ยิงวงสุดท้าย
ใช่
เอาไว้ไล่ไล่เหยียบคนวงสุดท้าย
โหดนะโคตรมัน ไอ้เพื่อนเราตายหรือยังอ่ะ ยังไม่ตายว่ะ
ยัง
เฮ้ย ทำไมไม่ตาย ไปยิงเหมือนกันไหม
เออ เราเราไปยิงมันเล่นได้เปล่าวะ
ได้ดิมันยัง เอ เอฟ เค อยู่เลย มันไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย
จะขับหรือให้กูขับ
พี่ขับอะหรือจะให้ผมขับ ผมขับไม่ยกนะคันเร่งอะ โอเค ไป
ไปไหนดีกว่า
เราต้องเข้าไปตรง อันนี้ก็ได้เข้าเข้ายึดบ้านนี้ก่อน แยกออกมาจากเมือง
โอ้โห
มาเขียวเหรอ
ใช่มาเขียว
ไม่อยากเข้าเลย <laughs> อยากมาอยู่บ้านแถวนี้ซะมากกว่า
<laughs>
อืม
<laughs> ที่กูเอฟปาร์คเหมือนทางผ่านของหลายๆจุดเลยชอบมารวมตัวกันแถวบ้านมุมนั้น
ใช่แต่ว่าเราจะเคลื่อนที่ง่าย
ใช
กว่า
่ แล้วชิงข้ามสะพานแล้วมาอยู่แถวนี้ก่อนไหม
อุ้ยเออข้ามสะพานไปเลยก็ได้นะ
ข้ามสะพานแล้วไปมาร์คสามไหมเพราะว่าผมว่ามุมนั้นน่าจะอยู่ได้
อืมไปข้ามสะพานก็ได้
อีกจะหน่อยหนึ่ง
ฉันกำลังไปแล้ว
ก่อนหน้านั้นภาวนาให้รถไปถึงก่อน
อ่ะเสียงปืนต้อนรับเลย
อุ้ยไอ้สัส
ว้าว
ไอ้เหี้ยแถวนี้มี
แถวไหนสะพานป่ะ อ๋อ
เลยสะพานบ้านแถวเนี้ยโอ้ยิงต้อนรับกูเลยเหรอสสดุดีเหรอ
พี่เชาพี่เชาพี่เชาไปข้ามไปข้ามที่ตรงนี้พี่เชาไปข้ามตรงนี้
ตรงไหน mark ไหน mark ฟ้า
มาร์คมาร์คฟ้า
โอเค
ไปข้ามตรงนั้น
หืม
มึงยิงสดุดีกูกันเหรอ
กลางหมู่บ้านไอ้สะพานสะพานหน้าหน้าตึกแปดหลังอะไอ้ตึกไอ้สิบหลังอะ ตึกที่ผมชอบไปฟาร์มอะสะพานนั่นแหละ
อ่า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 
แต่มีคนแน่ๆอะพี่ต้องรีบข้ามผ่านไปเลยอะ
ต้องรีบแล้วนะ ต้องรีบแล้วเด้
เฮ้ยเบอร์หนึ่งขยับแล้ว
เย็ดเคดีใจด้วยเบอร์หนึ่งขยับ
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย เบอร์หนึ่งขยับว่ะ นั่นนะเห็นรถไป กลัวคนดักสะพานน่ะ
โอ้ยมีคนไอ้สัตว์ มาร์คสี่มีคน
บ้านไหน มาร์คสามมีคนเหรอ
มาร์คสามมีคน
อันนั้น
ต้องมา mark นี้แทน
เอาไง
เนี่ยมา mark สามแทน
หรือว่าเอานี่ คนมาอีกหน่อยหนึ่ง
mark สามได้อยู่ mark สามได้
พี่ชาวต้อง
จอดจอดหลังบ้าน
เอ๊ะ
เราต้องฝ่าไปเราต้องฝ่าไปพี่
ตรงนี้ได้ใช่ไหมนี่
ไม่ได้สักที่อ่ะ
เห็นไหม
ตรงนี้ mark สามได้
ไปเลยไปเลยไปเลย บีบแตรด้วยบีบแตรด้วย <laughs>
มีเกาะสามบ้านหลังนี้
โอเคทีนี้ก็ไปวัดดวงกันว่าจะมีคนดักสะพานหรือเปล่าแต่ผมเห็นรถข้างหน้าคันหนึ่งนะ ที่มันวิ่งไป โดย ไม่สนอะไรเลย
โอ้ยไอสัตว์ที่เดียวกูยิงมึงแล้วเนี่ย
โอเค บ้านขวามือมีคนนะพี่บีบแตรให้มันหน่อย <laughs> ถอดถอดมาจริงด้วย
โอ
<laughs>
้
เออดีว่ะพวกนี้
เรานี่ต้องเป็นคนยังไงกันวะ
ไม่คิดว่ามันจะถอนกลับมาจริง เอ้ย ดูบ้านมีอะไรบ้าง
ข้างบนข้างบน
คูณหกแถวคูณหกอีกบ้าง วิชาคูณหกเปล่า
ใครมา เฮ้ยมีคนมาเหรอ
ใช่ มีคนมา
เอาไงดีเกรฟ
มันขึ้นไปหากูเอฟแล้ว มันขึ้นไปหากูเอฟแล้ว
โอเคโอเค
อุ้ย
ขึ้นมาไอสัตว์
ซ้ายขวาเลยกู
ผมไม่เห็นตัวมันหน้าบ้านนะมันดาวอยู่เหรอ
ไม่รู้ยิงน็อกไปตัวนึงแล้วแต่ว่า
และในควันนี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ในควันนี่คืออะไร
ในควันไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตอนนี้หามันไม่เจอแล้วเนี่ย
งั้นเอาไปหนึ่ง
มันยิงรถเกวฟแล้ว
เอาให้มันยิงก่อน
ผมอัดไฟเข้าไปในควันละ
โอเค
ไม่รู้โดนหรือเปล่า
มันอยู่ไหนวะ แม่งที่เดือด
อยู่บ้านโน้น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 
บ้านไหน ไม่ใกล้ๆเราใกล้ๆเราอ่ะใกล้ๆเราหมดแล้วเหรอ
มาร์คส้มมาร์คส้ม
ตายหนึ่ง
ใกล้ๆเรา
มาร์ค
ตายหนึ่ง
หมดแล้วเหรอ
มันยิงกัน
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ย เบอร์หนึ่ง
ใกล้ๆเราหมดแล้วเหรอฮัลโหล
หมดแล้วเบอร์หนึ่งเก็บหมดแล้ว
ผมยิงดาวนะไม่ได้ตายนะเมื่อกี้แต่ว่า
หมดแล้วเบอร์หนึ่งเก็บหมดแล้ว
เออ
เหรอ
เอาเหรอ
งั้นฟาร์มสิรออะไรล่ะ
แล้วแล้ว mark อะไรทีนี้ mark อะไร mark นู่นเหรอ
มาร์คส้มมาร์คส้มมาร์คส้ม
แล้ว mark ส้มแล้วก็ mark สี่ mark สี่มีไหม
ใช่ครับ
mark สี่ยังมีอยู่ mark สี่ยังมีอยู่
มา
เอ mark สี่ยิงยิงรถมันพังแล้ว
อ่าฮะ
มาร์คสี่มันอยู่ตรงไหนมา
รถเราก็ไม่เหลือแล้วพี่
เออโอ๊ยไอสัตว์
อุ้ย ผมยิงจากข้างล่างนะ
ยิงเลย เราเล่นได้ยาว
มันอยู่ไหนนี่
ๆอยู่บนตึก mark สี่อยู่บนอยู่บนตึกนั่นแหละ
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างบ้านนี้ ขยับบานไปเรื่อยๆอ่ะ
มันขยับรถแล้วมันขยับรถแล้ว
โอ้ย โดน น็อกไหมล่ะมึง <laughs> ไม่รู้ซะแล้วพี่เดีย เทพแม่นอย่างกับจับวางนะบอกให้
นั่นนะ
เอ้ยโดนโอ้ยเฮีย <laughs> แม่นอย่างกับจับวางยิงด้วยเต็มอกกูเลย มันมีโดรนสีแดงนะโดรนสีแดง
เราก็มีโดน
เงียบเงียบเงียบ เฮ้ย ยืนทำไมยืนทำไม
มองไม่เห็นบ้านหลังนู้นอะยิงได้แค่บ้านหลังเนี้ย
เฮ้ย อยู่ตรงนี้นะ ด่านฟ้าด่านฟ้า
เดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ให้แล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนนะ พยายามอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้
ใช่มันอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ย เขาหลังเขาหลังมีคนเขาหลังมันมีคนเขาหลังมันมีคน
เดี๋ยวนะ ไอ้กล้อง ไอ้กล้องส่องนี่มัน
เอ้ย
hack map ยังไง
พี่คลิกซ้ายค้าง
กดค้างกดคลิกค้าง
คลิกเลยขวาซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
มันจะถ่ายรูปแชะ
ถ่ายถ่ายแล้วบอกเด้อ
อุ้ยเหี้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แม่งไอ้เหี้ยยิงกูเป็นลูกโทษเลยเหี้ย ไปดีกว่า
เอา
ย้ายจุดดีกว่า งอนละ
มึงพูดอะไรอ่ะ
มันอยู่มากฟ้านะ
อ๋อ
อ่า
โอเคด้วย
นั่นแหละมากฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
แล้วกูจะยิงยังไงวะจากตรงนั้น ยิงยังไงตรงนั้น
เคลมผลงานมึงยิงดาวกูเคลมผลงาน ปั่นจักรยานทำไม
เจอหนึ่งตัวไหม แดงแดง
ปั่นจักรยานมาขออ้อมทะเลมาหนึ่งตัวยิงให้หน่อยอยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว
นั่นแหละ
อ้อมทะเลเหรอ
นั่นแหละล่วง <laughs> ตายเลยตายเลยตายเลย
ตายยังมันตายยัง โอเค
<laughs> มึงเจอมาร์คนี่มึง
เจอถ่ายรูปเข้าไปอ่ะอย่างเงี้ยล่ะ
มาร์คสี่ยังอยู่นะ mark สี่ยังมีอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังอยู่แต่ว่ายังไม่เห็นตัวชัด
หลังเข้า
ใช่
ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน
หลังมีด้วยเหรอ
อยู่อยู่รถอยู่ที่รถด้านหลัง นี่ตรงนี้ที่ mark อยู่ที่รถ
อ่าอ่าอ่าหลบหลบเข้าหลังไอ้นั่นไปแล้ว
ตรงข้างหลัง เอออยู่ในนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวยิงแม่งนี่
นี่ ยิง
ไอ้สัส
เลยเอาดิเอาดิ
อยู่ไหนวะไอ้สัสมาดิออกมาดิ
มัน เล่นไงมาดิ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
นี่นี่จะไปไหนไปไหนไปไหนมึงไปไหนแฮกแมปมึงไปไหน
ไอ้สัตว์ไม่ตาย
ไปไหนยิงลูกโด่งเป็นไงล่ะ
ไอ้สัตว์ไม่ตายไอ้เหี้ย
ไหน ทางนี้โอ้ยวงเปลี่ยนทิศว่ะ
วงเปลี่ยนแล้ว เราต้องขึ้นเขานี้แต่ว่าเขานี้หาย
เว็บ เนินเนินนี้มีมีเล่นไหม
เดี๋ยวก็ไปขอดูก่อน เอ้ย
มีรถขับผ่านไปเมื่อกี้ตรงนี้ผ่านไปทางซ้าย กำลังยิงกันอยู่อย่างมันเลย
เขานี้เล่นยากมากเลยเดี๋ยว
มีตัวเลือกอื่นไหมอะ ถ้าไม่มีไม่มีก็ต้องไป
ไม่มี ไปเลยไปเลย อยู่ให้อยู่
โอเครับทราบครับผม
เออไปเล่นตรงนี้ได้ไหม
กำลังจะไป กำลังจะไป hack map นะครับ
ไปแฮกตรงนี้ได้ไหม
ตรงไหนเอ่ย
ขวาพี่เช่า
ที่ mark
กำลังนะกำลังกำลังกำลัง
ตรงนั้นตรงนั้นจะป้องกันหลายทางเลย ตรงนั้นป้องกันได้หลายทาง
เขายังไม่เขาไม่เห็นใครนะ เขาไม่เจอคนอะวงบีบเรื่อยๆ ยอดเขาปิด
ไป
ข้างซ้ายมีรถส้มวิ่งผ่านไปแล้ว มีคนนะ
ดูทางดูทาง
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ผมมาร์ค
mark สีให้หน่อย
มีรถส้มอยู่ มีคนด้วย
นั่นนะ ติดด้วย <laughs>
เจาะยางเลยไหม
พวกมันละมั้ง
นี่ยิงดักหน้าเป็นไงยิงทะลุต้นไม้เป็นไงล่ะแฮกแมปเป็นไงล่ะ
เหี้ยเฮ้ยไม่โดน
นั่นแน่
รถซ้ายรถซ้ายขึ้นเขาเขาหน้าเราเขาหน้าเรารถซ้ายขึ้นเขามาหน้าเรา อุ้ยอยู่ยอดเลย
ทำลายยานพาหนะแม่งไอ้สัตว์ตรงหน้า
โอ้
วงอยู่หน้าเราไม่เป็นไร มันจะถูไถไปได้อยู่ เคลียร์
เฮ้ยรถมาหลัง ทางนี้
ครับพร้อมครับมาเลย
พร้อมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันยิงกันว่ะมันยิงกันว่ะ
แจม
ยิง แจมได้แจมได้
อุ้ยเฮีย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนยิงโดนยิงไอ้สัตว์กูโดนใครยิง
ใคร ใครวิ่งตัดหน้าปืนใครวิ่งตัดหน้าปืนผม
โอ้โห
เรียบร้อย
เหี้ยเอ้ย
มองไม่เห็น
โอ้เข้าสโคปอยู่ผมไม่เห็นพอคลิกยิงปุ๊บปักอ้าวเฮ้ย
เต็มตีนเลย โอ้ยตูดใครวะเนี่ย
เฮ้ยระวังด้วยนะ
เดี๋ยวสิไม่สองตูทำไมไม่เอา
เดี๋ยวบินโดรนแป๊บนึงนะ
มีเขาหน้า เขาหน้าเราอะ
เฮ้ยมีรถมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่ mark ที่ mark ตรงนี้ที่ mark เลย
โอเค
มาเขียวมาเขียวใกล้ใกล้ใกล้
เห็นแล้ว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 มันเห็นเราแล้วมันเห็นเราแล้ว เฮ้ยมันยังไม่เห็นเรามันยังเห็นเราหรือว่าเห็นแล้ววะเห็นแล้ว
โอ้
โดน
ชุบเพื่อนได้ไหมชุบเพื่อนได้ไหมไปชุบเพื่อนก่อนฮัลโหล
โดนดาวดาวหนึ่ง ส่งควันไปแล้ว
ถอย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 เกียร์ถอย
ดาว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 
อืมดาวดาวเหมือนกันกูดาวเหมือนกัน
ถอยถอยถอย ถอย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 
ส่งควันไปแล้วส่งควันไปแล้ว
ถอยถอยถอย ควันกูเยอะ ควันกูเยอะไอ้สัตว์มา
เฮ้ยเรื่องแย่แล้ววง
คานไปก่อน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 
ไม่ได้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเข้าวงไม่ทัน รถมาอื
โอ้โ
โอ้ย
อ
ห
ตีสอง
ไอ้สัตว์เอ้
แม่เอ้ย
ย